สบายดีสบายดีเด้อ FC สบายดีตอนแลงพี่น้อง บรรยากาศ5 โมงแลง มื้อนี้เฮาสิเฮ็ดหยังเด้กิน ทีมน้อยสิเฮ็ดหยังกินมื้อนี้ลูก มาสบายดีลุงป้าอาลูก เอาเห็นพี่เนี้ยมาหาแม่พี่จะเห็น
สบายดี
สบายดีลุงป้าอา
สบายดีลุงป้า
ขอบใจเด้อที่เข้ามากดไลค์และกดคอมเมนต์ช่องทิพย์น้อยร้อยลีลา <laughs> มาพบกันตอน 4-5 โมงพี่น้อง ไปเก็บหมากบวบลูกปะ เก็บหมากบวบแกงหน่อไม้บ่ กินบ่แกงหน่อไม้ จะมักกินบ่ ไปเก็บหมากบวบลูก ให้แพนด้ากินเนี่ย เอาให้แพนด้า ไปพี่น้อง ไป ไปเก็บหมากบวบ ไปทางใดลูก เจ้าบ่เก็บ เจ้าถิ่มทั่วทีป สบายดี อันนี้ชื่อแพนด้าพี่น้อง อันนี้ชื่อปีโป้ ข่อยก็มีหมาคู่เดียวนี่แหละพี่น้อง โตลายนะโตแม่ โตขาวนี่
ปีโป้มันมาแต่วัด กินข้าวมาแต่วัด
โอ้ย จิมน้อยว่า ตอนปีโป้ลักออกแต่เฮือนน่ะไปอยู่วัด พี่น้อง ไปกินข้าวอยู่วัด ทิศหนึ่งสองทิศพู้น จั่งได้เห็นปีโป้โตลายนี่ โตขาวนี่เฟรนช์บูลด็อกนี่ แพนด้า แพนด้า บ่ได้อาบน้ำให้หมานะพี่น้องเด้อ มันหนาว <laughs> ทิพย์น้อยย่างไปเลย ไป ไปลูกย่าง ไปไสลูก ไปเก็บหมากบวบ ลูกก็คากินอยู่ เก็บหมากบวบ มีอยู่บ่หมากบวบนี่เนาะ บ่ได้อยู่เฮือน 3-4 มื้อ ออกเมือเฮือนแม่ข่อย มีอยู่ โอ้ มีอยู่ มีอยู่พี่น้อง มีอยู่ ข่อยสิแกงหน่อไม้กินในมื้อนี้ค่ะ คิดอยากตอนค่ำๆ อากาศนี่เอาหมากน้อยๆ นี่เนาะ แกงเป็นหมากเป็นหมากแล้วเนาะ มันจั่งแซ่บนี่ โอ้ นี่มันยังได้กินหลายมื้ออยู่เด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งนี่ นี่ นี่หมากน้อยๆ นี่เฮาสิจ่งเมี้ยนก่อน ส่ำนิ้วมือนิ้วก้อย นี่เฮาสิเอาส่ำนี่น่ะ ยังได้กินหลายมื้ออยู่ ทิพย์น้อย ไปหาหมากบวบไปลูกปะ ไปลูกปะ ว้าย มันลี่อยู่นี่ นี่ ในขอนนี่พี่น้อง คักอีหลี ส่ำนี่แหละพอดีแกงกินแซ่บ ว้าย คักอีหลี มันเป็นนะ มันใหญ่แล้ว บ่ได้หาหลายมื้อนี่ งามอีหลีพี่น้อง อยู่เทิงอะหลังคาก็มีบ่จัก ไปลูกปะ ว้าย นาง นาง นางมานี่ โอ้ย ดีใจพี่น้อง ให้ก็ได้เงินได้คำ มาลูก เอ้ย เก็บเอาลูก มันบ่ได้ตอดลูก แมงอันนี้บ่ได้ตอดลูก เก็บโลด โอ้ย เพิ่นย่านแมงมาอีก แมง สุมเจ้ามากนี่ แพนด้าอย่ามาเอาลูก แพนด้าอย่ามาเอา หน้างามๆ พี่น้อง ไปลูกไปหา หา ใส่เด้ ใส่เด้ โอ้ย อยู่ในผู้นั้น ไป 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 ไปเอาอยู่ในผู้ หน่วยใหญ่ก็มีพี่น้อง ขอยบ่ได้เก็บ 3-4 มื้อเต็มอยู่ ผูเป็ดไก่กัน เฮลโลลูกข่อยว้าวปลาทิมน้อยปะ ปลา ข่อยสิเก็บใส่ตู้ก็ข่อยสิออกเมื่อแกงอยู่บ้าน ไปส่วนอ่ะนะอ้น อ้นมานะ ใหญ่ลูกสองพี่น้อง ว้าวงามไหมเลยลูก พี่น้องผักอะไรนี่พออยากกินน้ำทิพน้อยร้อยลีลามาเด้อพอได้กินอยู่ในนี่จะหน่อยมดได้บ่ได้กินน้ำได้ ไปลูกไป มาลูก
นี่
ว้าวงามอีหลี จุงเจ้า ขอยบ่ได้มาเก็บ3-4 มื้อ
แม่อยู่ไหนผมแม่อยู่ไหน
มึงเนี่ย โอ้อยู่ในบ่ลูก เออ
อยู่ไหน
อาถือ
แม่ปูอยู่ไหน
โดย
แม่ปูอยู่ไหน
โอ้ยโดยไม่เห็นแล้วไปลูกไปไขประตู ไขประตูกับพี่น้อง ย่านอันนั้นเป็ดห่านออกไขประตูกันเด้อ โอ้ยตื่นเต้นนะพี่น้องเอ้ยมักบวบ เข้า เอากระซ่ามักบวบมาให้แม่นะแม่ เออมันยังกัด เอาไปย่างเข้าไขให้แม่ไขให้ข่อยก่อน ข่อยเด้อข่อยเด้อล้มเด้อ เอาเข้าไปนะแม่
ปูย่านเป็ดทอง
เออย่านเป็ดแต่ถ่ายอยู่นอก อย่าเข้ามาได้มันฮะมันไหลแหบได้ พี่น้องเอ้ย
แม่ปูมังบวบแม่
เก็บเก็บเก็บลูกเก็บเก็บ
แม่ปูมังบวบ
นี่นะนี่นะ หมากสักนี่แล้วมันจังแซ่บนี่เก็บแล้วลูก
ได้ไปได้
โอ้เฮีย ไงกูนี่ก็สิบ่แซ่บเขาสิแกล้งเป็นหมากเป็นหมากโลด นางหาเบิ่งนาง มันรีบบ่จังนี่ โอ้ไปขายก็ได้หลายสิบเติบได้นี่พอได้ซื้อขนมให้ทิพน้อยนี่เนาะ อ้าวคุณเจ้า โอ้คักอีหลี หมากใหญ่ๆ ว้าวเต็มกระซามเลยบัดนี้ทิพน้อยหาเบิ่งดูมันรีในพุ่มนี่บ่จักลูก โดย งามหลายงามหลาย ใส่ เอามันน้อยบ่เก็บมันลูกเอาแต่บางใหญ่ๆ ระวังหัน ออกไปถ่ายอยู่นอกเด้อจะได้หันสิแหบหัวลูกมันอยากมันแหบได้ไปไว้ไว้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ย อีนาง งัดมา โอ้ห่านอันนี้ตื่นมาเลย ข่อยสิยื้อเอาอยู่ในนี้มันยื้อบ่เทิงข่อยสิตั้งขากล้องก่อน นางมันมาแล้วบอกแม่นี่เด้อแม่บ่เห็นได้ทางหลังน่ะ เอิ้นบอกแม่นี่เด้อ โค้ง ไปขายก็ได้หลายร้อยเติบแล้วนี่พี่น้อง ข่อยทำบ่ได้ขาย เก็บ ยัดใส่ตู้เย็นไว้กิน มื้อใดออกเมือบ้านแม่ข่อยก็สิถือออกมาให้แม่ข่อยนำ แพนด้าแพนด้ามึงอย่ามาใกล้ได้ มันแหนหัวได้ ส่องเบิ่งก็หมดแล้วบ่ เครื่องมันก็ลาย
แม่ แม่แม่ปูแล้ว
อย่าใส่แม่จนเก็บเลยโอ๊ย อย่าใส่แนมเบิ่งนี่ หมดแล้วบ่
มาแล้ว
แนมเบิ่งดู หมดคักแล้วบ่
เอาแล้ว
คักเด้พี่น้องเอ้ย ไปไป ได้หลายเติบพี่น้อง นี่เห็นบ่เครือหมากบวบมันสิยาวไป เห็นบ่ เห็นบ่หมากบวบข่อยนี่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 เต็มกระซ้ำเลย พี่น้อง นี่เครือหมากบวบนี่ งามๆเลยยังได้กินดนอยู่ ยังได้กินฮอดตกแลงบ่เลยพี่น้อง ฮะ นี่ผู้ติบน้อยอยู่นอกเพิ่นย่านห่านแห่เพิ่นเพิ่นออกไปถ่ายอยู่นอกพี่น้อง เบิ่งเลยพี่น้องเต็มกระซ้ำพกแล้วข่อยสินับให้เบิ่งว่ามีจักหมากผู้หมากน้อยมันยังลายอยู่ติบน้อย โอ้ยมันยังลูกขนมขอบใจ มีน้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย เอา พอได้ใช้ นี่ สองยอด โอ้ยยอดน้อยๆตรงนี้ ถางออกก็ให้มันโป่งเนาะพี่น้อง ถางออกน้ำให้มันโป่งบ้าง พอได้กินนะ ผักผัดผักคะแบบผักคะแบบมีหนาม น้ำแหลมๆมันนะแข็งๆนะโอ้ยมันละหอมแต่เถอะบ่คือผักคะอยู่ตลาดเด้ผักคะอยู่ตลาดแล้วน้ำนี่น้อยนะผักคะน้อยเห็นเขาเอิ้น เขาบ่มักมันบ่หอม คือผักคะนี่แป๊ดตกใส่ยอดหนึ่งสองยอดก็โคตรหอมเลย เบิ่งมันมีบ่ โอ้ได้สามสี่ยอดพี่น้อง ได้ส่ำนี้ก็พอแล้ว พอได้ใส่พี่น้องเอ้ย นี่ ได้สี่ยอดพี่น้อง ไป เมือบัดนี้
ไป
บ่ จะกินขนมแล้ว
กินแน่
หมากกะทันก็กำลังสิสุก เออ นางอันนี้ แฮงเว้าไปแฮงกระเตก มึง พอ พอ มึงหมากกะทันมานี่สุกแล้วบ่ คือเหลืองๆ โอ๊ย เหี่ยว ไป สบายดี สบายดีเด้อ น้าบ่าวน้าสาว สบายดีเด้อ ลุงป้าอา สบายดีหมดทุกคน สบายดีหมดทุกคนเด้อ ที่เข้ามากดไลค์กดคอมเมนต์ให้พี่น้อง หมากบวบเฮาไปเก็บมากินนี่ ข้อยสินำไปเบิ่งเอาได้จักหมาก อ้าว หนึ่ง อันนี้เขาเอิ้นว่าหมากบวบกลางคน <laughs> อันนี้หมากบวบกำลังขึ้นสาวพี่น้อง ข้อยนี่แหละเอิ้นเอง สอง ผักคะข้อยก็ได้สี่ยอด ก็บ่ติมันแหละเนาะ ไผสิป่งไว้กะละกะดอ เห็นว่าก็ได้กินอยู่ กินตลอด กะยาพอดีใส่พี่น้อง พอดีแซ่บ ใส่หลายกะกินบ่หมด สาม สี่ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 เอาบังพอแล้ว บังพอแล้ว 13 14 15 16 17 17 วางก่อน 18 19 20 22 เด้อบัดนี้ 22 25 25 หน่วยพี่น้อง ให้คิดเอา เต็มกระซ้ำหน่อยหนึ่ง โอ้ กระใส่กระซ้ำห้ามก็เต็มใน 25 หน่วย 25 หน่วยพี่น้อง เฮาสิแกงแล้วเฮาสิเอาส่ำนี้ขึ้นสาวขึ้นบานแซ่บ เอาน้อยๆ ไปเฮาสิแกงเป็นหมากเป็นหมากเลย และเหลือนะเฮาสิเก็บใส่ตู้เย็นไว้กินมื้อหน้า หรือว่ามื้อใดที่ข่อยออกเมือเซโน ออกเมือบ้านแม่ข่อย แล้วข่อยสิถือเมือนำ กินบ่หมด มาเด้อ มาเด้อ ไผอยากกินนำข่อย มา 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 ข่อยสิแกงหน่อไม้ใส่หมากบวบมื้อแลงนี่ ข่อยสิเอาหน่วยแบบพอดีกินหั้นนะ อันนี้ค่ะ พอดีขั่วพี่น้อง แค่นผู้ใดมักขั่วก็ขั่วใส่ไข่ก็แซ่บเด้อ ขั่วใส่ไข่หรือว่าลวกจ้ำแจ่วก็แซ่บ ข่อยสิเอาแต่หมากส่ำนี้แกง นี่ ข่อยแกงประมาณ 10 หมาก 10 หมากนี่ก็เต็มกระซ้ำแล้วมื้อนี้ค่ะ ประมาณ 10 หมาก หอมๆ พี่น้อง หอมไปเลย ว้าย หอม มาติดตามนำกันเด้อว่าสิเป็นจั่งใด แกงแซ่บๆ เลยพี่น้อง